ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน พระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่ ทรงฤทธานุภาพและทรงสัพพัญญู ให้คุณหลับตาลง และวางศีรษะของคุณลงบนหมอนช้าๆ ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง มอบวางวันของคุณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และตระหนักว่าพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุด เรายินดีที่ได้ใช้เวลากับคุณในทุกค่ำคืน ที่ช่วยคุณให้เข้ามาใกล้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ ได้ใคร่ครวญพระทัยของพระองค์ และได้พบกับการพักสงบในการทรงสถิตของพระองค์ คุณสามารถแบ่งปันรายการพักกายพักใจกับเพื่อนของคุณได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มแชร์ที่ด้านล่าง ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่สบายที่สุด สูดหายใจเข้าออกลึกๆและวางทุกอย่างที่ดึงใจคุณออกจากการทรงสถิตในสันติสุขของพระองค์ พระเจ้าทรงอยู่เหนือกาลเวลา ทรงทราบจุดสิ้นสุดตั้งแต่จุดเริ่มต้น คุณสามารถไว้วางใจพระองค์ในผลลัพธ์ทุกอย่างที่คุณไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณที่ทรงตรัสแต่ความจริง และพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุด โปรดช่วยเราให้ทิ้งคำลวงทั้งหลายที่ขัดขวางไม่ให้เราไว้วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงต้องการให้เราจดจ่ออยู่แต่สิ่งที่ดีงาม และเป็นจริงเท่านั้น ขอให้ทัศนคติผิดๆของโลก กลับไร้ค่าไปเมื่อเราใคร่ครวญถึงความงามและความบริสุทธิ์ของพระองค์ โปรดเปิดหัวใจเราให้ฟังแต่สิ่งที่ถูกต้อง โปรดสำแดงความจริงเพื่อเราจะได้รับการยกชูขึ้นมาใหม่ และได้รับการชำระอีกครั้ง โปรดหนุนใจเรา และเติมเราด้วยความชื่นชมยินดี เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 15 ถึง 16 และข้อที่ 22 ถึง 24 กล่าวว่า แต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรัก เพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะ คือพระคริสต์ เนื่องจากพระองค์นี้เอง ร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อมและประสานเข้าด้วยกันโดยทุกๆข้อต่อที่ประทานมานั้น และเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้ว ก็ทำให้ร่างกายเจริญและเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่าน ที่คู่กับการประพฤติแบบเดิม ซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้า ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง คุณคือส่วนพิเศษในพระกายของพระคริสต์บนโลกนี้ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่คุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระองค์ พระเยซูทรงเป็นศีรษะ ดังนั้นทั้งร่างกายคือทุกอวัยวะ จึงแสดงให้เห็นพระลักษณะของพระองค์ เมื่อร่างกายนี้มีสุขภาพแข็งแรง มันก็เติบโตและเสริมสร้างตัวเองขึ้นในความรัก ร่างกายที่ใหญ่ขึ้นนี้เจริญเติบโตได้ดีในความรักและความจริง ซึ่งไม่มีพื้นที่ให้กับการนินทาว่าร้าย วิพากษ์วิจารณ์ และการโกหกหลอกลวง ร่างกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระเจ้า ช่างน่าอัศจรรย์เมื่อคิดได้ว่า ร่างกายบนโลกนี้ได้สำแดงความรักและความบริสุทธิ์ของพระเจ้าออกมาในวันที่ยากลำบากเมื่อคนอื่นมองคุณ และพวกเขาได้เห็นความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระเจ้า นั่นเป็นเพราะพระวิญญาณของพระองค์ที่ประทับอยู่ในคุณ ลองคิดถึงร่างกายที่แข็งแรง มีเส้นเอ็นแข็งแกร่งยึดทุกส่วนเอาไว้ด้วยกัน มีความคิดของพระคริสต์ นั่นคือทุกแรงจูงใจล้วนออกมาจากความรัก ซึ่งเป็นร่างกายที่ทุกๆส่วนทำหน้าที่เต็มศักยภาพ นี่คือภาพสวยงามของกลุ่มผู้เชื่อที่เติบโต สิ่งที่ช่วยให้ร่างกายนี้เติบโต คือการพูดความจริงกันด้วยความรัก นั่นเพราะเป็นความรักความห่วงใย และเป็นความปรารถนาของพระบิดาที่จะเห็นคุณและพระกายได้รับการเสริมสร้าง และถวายเกียรติแด่พระเยซู พระเยซูทรงตรัสในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 ว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้คุณผ่อนคลายส่วนต่างๆในร่างกายของคุณลง เริ่มจากปลายเท้าขึ้นมา หมุนไหล่ ยืดนิ้วมือนิ้วเท้าของคุณ ปล่อยวางความคิดที่เข้ามาดึงใจคุณ และแทนที่ด้วยความปรารถนาที่จะพักอยู่ในการทรงสถิตขององค์พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พระผู้ช่วยให้รอด และผู้จัดเตรียมของคุณ ขณะที่เราเข้ามาอธิษฐาน ให้เรากล่าวถ้อยคำในสดุดีบทที่ 119 ข้อ 43 อีกครั้งในใจดังนี้ ขออย่าทรงพรากถ้อยคำแห่งความจริงไปจากปากของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ฝากความหวังไว้กับบทบัญญัติของพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ความจริงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพระองค์ เราขอบพระคุณที่เรารับใช้พระเจ้าผู้ไม่เคยมุสา ไม่เคยหลอกลวง และไม่ใช้กลอุบายกับประชากรของพระองค์เลย ขณะที่เราจดจ่อไปที่ความสัตย์ซื่อและความชอบธรรมของพระองค์ ขอให้เราได้พบกับสันติสุขและความชื่นชมยินดี ได้รับความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักและให้อภัยเรา ทรงอวยพระพรและจัดเตรียมไว้ให้เรา พระเยซู พระองค์ทรงตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต พระองค์คือที่มาของสิ่งดีงามทั้งปวง ขอให้คริสตจักรของพระองค์สะท้อนความดีนี้ด้วยถ้อยคำที่เราพูดถึงกันและกัน วิธีที่เราพูดจากัน องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดปลดปล่อยเราจากความเท็จใดๆ ที่สร้างความเสียหาย โปรดให้เรามองเห็นชีวิตที่ดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ ในที่นั้นความจริงและความรักไม่อาจแยกออกจากกันได้เลย พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 32 ดังนี้ พระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่วางใจในพระองค์ว่า ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย ให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสบนโลกล้วนเป็นความจริง ขอให้เรายึดคำสอนของพระองค์ไว้ และขอให้พระวิญญาณของพระองค์เตือนเราถึงพระวจนะ และชี้นำเราสู่ความจริงทั้งปวง ขอให้ความรักของเราต่อพี่น้องผู้เชื่อ สะท้อนพระลักษณะของพระองค์แก่สายตาชาวโลกที่จับจ้องดูเราอยู่ ขณะที่เราเพ่งดูพระองค์ และทำตามแบบอย่างของพระองค์ ขอให้ความงามในความบริสุทธิ์ของพระองค์ ความจริงและความดีงามของพระองค์ปรากฏอยู่ในตัวเรา เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน